สวัสดีครับ บ่าวสารคาม พาแซ่บ มื้อนี้ได้เมนูหยังก่อ ผัดเผ็ดเอี่ยนพี่น้อง เฒ่ามากเลยสิลืมจักหน่อย ผัดเผ็ดเอี่ยน ผัดเผ็ดปลาไหล เพราะนั้นเฒ่าเด้ อายุ 30 นึง ผัดเผ็ดเอี่ยน มื้อนี้กินอยู่บ้านพี่น้อง บ่ได้ออกไปท่งดอก ยากนำงาน อ๋อ มีคนแซว แซ่บ แซ่บ กระดูกกำลังอิหยัง กำลังปล่อยอ่อน ยำพอดี มื้อนี้แดดแฮง เลยขี้คร้านออกไปท่งพี่น้อง ย้านดำ อยู่บ้านก่อน คือทรงฝนสิตกนี่
ผัดใส่หยังแน่น่ะ คือบ่บอกเพิ่นแน่
ฮะ นี่ผัดใส่กระทะเนาะ ปลาไหลผัดใส่กระทะ แซ่บ อันนี้ใบกะเพรา บักพริก อันนี้บักเขือ บักเขืออ่อน เก็บมาแต่ท่งเบิดซุอย่างพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้แต่กิน นัวแซ่บ ตัวน้อยๆ พอดี จั่งค่อยกระดูกพอยำได้พี่น้องเอ้ย ยำบ่ได้ก็ลึดเลยล่ะ มันแซ่บ ออกกะมาพี่น้อง บ่ทันได้นอนอยู่ ลางคนก็สิว่า เจ้าคือหลับกินบ่ สิว่าอีก กระดูกก็แข็งอยู่ทั้งตัวพี่น้องเอ้ย แซ่บ เฮ็ดเองมันได้แซ่บ แซ่บ แซ่บครับ แซ่บพี่น้อง ฝากบ่าวสารคามนั้นครับ บ่าวสารคามพาแซ่บ ฝากอันหยังก่อน ฝากนำเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย